มือใหม่ขอขั้นตอนการสวดการแผ่ หน่อยได้ไหมคะ สำหรับมือใหม่นะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะ หากจะสวด มันแบ่งเป็นสองอย่างต้องเข้าใจถ้าจะสวด เพื่อ อาราธนาบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอบารมีของบทสวดเพื่อความมงคลเนี่ย ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดได้เลยนะโมพุทธายะสวดไปเลยครับ จะสามจบ ห้าจบเก้าจบ กี่จบก็ได้ครับเพื่อความมงคล เพื่อ เอ่อสักการะบูชา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอบารมีหลวงปู่ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ทีนี้แบ่งเป็นอย่างที่สอง คือหากจะสวด เพื่อการแผ่บุญ แบบที่ เรารับรู้รับทราบเนาะว่าการสวดจักรพรรดิ ได้รับความนิยมคนมักจะสวดเพื่อแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่บุญให้กับภพภูมิต่างๆ ถ้าเป็นกรณีนี้ก็ต้อง ขออาราธนาบารมีของพระ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของครูบาอาจารย์บารมีของหลวงปู่เพื่อเป็นต้นของกำลังต้นของบุญเพื่อเป็นประธานของบุญกุศลนั้นแล้วค่อย สวด เพื่อสร้างบุญกุศลแล้วเอาบุญกุศลเนี่ยไปรวมกับบุญของ ครูบาอาจารย์บุญของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อแผ่บุญนี้ไปยังเป้าหมาย การสวดในประเภทที่สองนี้ จะแตกต่างกับประเภทที่หนึ่งตรงที่เราต้องขอบารมีเราต้องอาราธนาบารมีของผู้ที่มีกำลังมากๆก่อนนั่นคือบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนเพื่อเป็นต้นของกำลังเพื่อเป็นประธานของกำลัง เหตุผลก็เพราะว่าหากเราอยากจะแผ่บุญ ไปยัง ไม่มีประมาณหรือแผ่บุญไปยังเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ เราจะใช้กำลังของเราเพียงผู้เดียวก็คงจะไม่เพียงพอเท่าไหร่นัก นะถ้าเราไม่ได้มีกำลังใจที่มั่นคง แน่นอนล่ะเราเพิ่งสวดใหม่เนาะดังนั้นก็ขอบารมีของผู้ที่มีกำลังมากๆมาเอ่อเป็นกำลังจิตกำลังใจก่อน สำหรับมือใหม่ก็ขอแนะนำแบบนี้แหละ นะทวนอีกครั้ง หากจะสวดเพื่อเป็นกำลังใจสวดเพื่อเป็นมงคลเนี่ยตั้งนะมานะโมสามจบ แล้วก็สวดได้เลย แต่ถ้าในอย่างที่สองในแบบที่สองคือตั้งใจจะสวดเพื่อแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่บุญให้กับภพภูมิต่างๆเพื่อ อะไรใดๆก็แล้วแต่แบบที่เขาพูดกันเนาะปรับภพภูมิอะไรอย่างนั้นน่ะต้องขอบารมีของพระก่อน ทีนี้ หมายเหตุ หากเราจะสวด เพื่อเป็นไปในการแผ่บุญ แปลว่าการสวดของเราต้องเป็นไปอย่างมีคุณภาพ คือการภาวนาอย่างมีคุณภาพ ทำอย่างมี ให้เกิดเป็นสมาธิ เกิดเป็นกำลังจิตกำลังใจขึ้นมา ดังนั้นการสวดของคุณก็ต้องเป็นไปอย่าง ตั้งจิตตั้งใจ สวดแล้วเกิดสมาธิ ส่วนไอ้เรื่องว่าสวด แบบไหนจะเป็นการภาวนาสวดแบบไหนจะ เป็นไปแล้วมีกำลัง สำหรับมือใหม่ให้เข้าใจง่ายๆว่าถ้าคุณสวดแล้วคุณสวดอย่างตั้งใจสวดแล้วเกิดสมาธิ ไม่มีความ ซัดสายไม่ได้ฟุ้งซ่านไปทางใด แบบนั้นก็ถือว่ามีคุณภาพมากเพียงพอหรืออยู่ใน ในระดับการสวดที่เป็นไปในเชิงคุณภาพแบบนั้นก็ถือว่าใช้ได้ ทีนี้มันมีในคำถามที่ถามมาว่าแล้วแผ่แบบไหน ก็หากคุณตั้งกำลังใจหรือตั้งวัตถุประสงค์ว่าคุณจะสวดเพื่อแผ่บุญ ระหว่างที่คุณสวดมันก็เป็นการแผ่ไปแล้วแต่หากจะอยากเสริมกำลังใจให้มีความมั่นใจมากกว่าเดิมก็คือให้คุณตั้ง ตั้งกำลังจิตกำลังใจแล้วก็วางกำลังใจให้ บุญเนี่ยมันแผ่กว้างออกไป เหมือน ให้จินตภาพเหมือนเรา ฉายหรือแผ่แสงกว้างๆแสงเทียนกว้างๆออกไป หรือเหมือนวงน้ำที่กระเพื่อมออกไปกว้างๆแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่แบบนั้นอาจจะยากเกินไปให้คิดว่าเราตั้งใจสวด ให้เกิดความสงบเกิดสมาธิ แบบนั้นก็ถือเป็นความสว่างของจิตแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับมือใหม่นะครับก็ทำกันไปเรื่อยๆมีอะไรที่ยังต้องเรียนรู้อีกมากมีอะไรก็สอบถามกันได้ครับ สุขสันต์วันพระ มีโชคมีชัยครับ